ในช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ แล้วก็ New Say Hello 6 ของชั้นป .6
4 หน้า 57 มาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือ talk with your friend talk แปลว่าพูด แปลว่าคุย แปลว่ากล่าว with ด้วย your friend เพื่อนเพื่อนของคุณ ก็คนแรกถามนะครับ ถามว่า do you have any cow เสียงต้องสูงนะครับนะ ถ้าขึ้นต้นด้วยประโยคคำถามคือ verb to do verb to have และ verb to be นะครับ Do you have any cows แปลว่าคุณมีวัว cows เนี่ยแปลว่าวัวตัวเมียด้วยนะครับนะ บ้างไหม ทีนี้ประโยคนี้คุณครูจะเน้นหลักไวยากรณ์ก็คือว่า 2 อย่างนะ ก็คือใช้ verb to do เพราะ have ตัวนี้แปลว่ามี ซึ่งเป็นคำกริยา ตามหลักไวยากรณ์ตามที่คุณครูพินันสอนมาตลอดว่ามีคำกริยาอยู่ให้เอา verb to do มาช่วย ในการตั้งเป็นประโยคคำถามประโยคปฏิเสธนะครับ ส่วน any นะครับ any ใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับนะเอาเขียนให้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง หลักการใช้ any any แปลว่าบ้างนะครับนะ แปลว่าบ้างนะแปลว่าบ้าง ใช้กับประโยคคำถามและปฏิเสธ ใช้กับประโยคคำถาม และปฏิเสธนะครับสองประโยค ประโยคบอกเล่าไม่ใช้นะครับ ประโยคบอกเล่าใช้ some นะครับนะใช้ได้ทั้งคำนามที่นับได้และนับไม่ได้นะครับ ทั้งนามนับได้ แล้วก็ไม่ได้อธิบายให้ครบเลย any เดี๋ยวอธิบายต่อเลยตรงนี้ว่า some นะครับ เดี๋ยวน่าจะมี some อยู่ด้วย some นะครับ ก็แปลว่าบ้างเหมือนกัน แต่ some นี่ใช้กับประโยคบอกเล่านะครับ นะใช้กับประโยคบอกเล่า แล้วก็ใช้ได้ทั้งนามนับได้และไม่ได้เหมือนกันนะครับนะใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ โอเคเลย นักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับนะ โอเค มาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลย เพราะฉะนั้นประโยคแรกนี้นะครับ Do you have any cow? คุณมีวัวตัวเมียบ้างไหมนะครับ ก็เลยใช้ any เพราะเป็นประโยคคำถามนะครับ ก็มีคนตอบนะครับ คนนี้กำลังเลี้ยงวัวอยู่ ก็ต้องตอบว่า yes I do เพราะถามด้วย do ก็ตอบ yes I do ใช่ฉันมีนะครับ แล้วก็ถามต่อว่า what do they eat? They ในที่นี้คือวัวนะครับ วัวหลายตัวเนี่ย cow เติม s เป็นพหูพจน์ก็ต้องแทนค่าด้วย they แล้วพวกมันกินอะไร do ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นกริยาช่วยนะครับ ในเมื่อขึ้นต้นด้วย WH question แล้ว verb to do ก็มาจากไหนอีกก็มาจากนี่อีกนะครับ มีคำกริยาอยู่เอา verb to do มาช่วยนะครับ พวกมันกินอะไรนะครับ What do they eat? ก็เลยตอบว่า they eat grass พวกมันกินหญ้า they นะครับ เป็นพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s นี่หลักไวยากรณ์อีกนะครับนะ บอกแล้วว่าคุณครูอภินันท์จะสอนแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นี่คือหลักไวยากรณ์ล้วนๆนะครับนะ ไม่สไตล์การสอนของครูอภินันท์จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องการให้นักเรียนรู้ เท่าที่คุณครูพอจะมอบให้ได้นะครับ อ้าวไปแปลต่อนะครับ Tom has some cow นี่เห็นไหมครับมาแล้วหลักการใช้ some has นะครับใช้คู่กับประธานที่เป็นเอกพจน์ แต่ถ้า have ใช้คู่กับประธานที่เป็นพหูพจน์และ I นะครับนะ some เห็นไหมครับ แปลว่าบ้างใช้ในประโยคบอกเล่า ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่า แปลว่าทอมมีวัว วงเล็บนะครับ cow วัวตัวเมีย some บ้างบ้างในที่นี้ก็คือสักสองสามตัวนะคำว่าบ้างเนี่ย they นะครับ ก็คือวัวเหล่านั้น eat grass กินหญ้า นี่คือหลักการใช้ some นะครับ ใช้ในประโยคบอกเล่าตามที่คุณครูเขียนไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งนามนับได้และนับไม่ได้นี่เห็นไหมครับ cow เติม s ก็คือนับได้ โอเคนะแล้วมาแปลต่อตรงนี้ find out find out ก็คือให้หานั่นเองนะครับ What this animal eat? What this animal eat? What ตัวนี้นะครับไม่ได้อยู่หน้าประโยค นี่คือถือว่าเป็นประโยคเดียวกันนะครับ มี find นำหน้า ไม่ได้แปลว่าอะไรนะครับ what ตัวนี้จำไว้เลยนะครับนะ what อยู่หน้าแปลว่าอะไร what อยู่ในแปลว่าซึ่งนะครับ แต่มันขยายคำข้างหน้านะครับ ก็คือให้หาสิ่งซึ่งนะครับ สิ่งซึ่งสัตว์หลายตัวนะครับที่สัตว์เหล่านี้นะครับ ถ้าสัตว์หลายตัวนี่ ใช้ this แต่ถ้าสัตว์ตัวเดียวนี่ใช้ this นะครับนะ นี่หลักการใช้ this กับใช้ this อีกนะครับ this ตัวนี้ตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ แต่ถ้า this ตัวนี้ทำตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์ต้องมี a นะครับ This is a book เป็นต้นเห็นไหมครับ โอเคนะ ประโยคนี้ถึงได้แปลว่าให้หา นะครับว่าสัตว์ หาสิ่งที่สัตว์เหล่านั้นกิน สัตว์เหล่านี้นะครับ this เหล่านี้สัตว์เหล่านี้กิน then และแล้วให้เขียนคำตอบลงใน โน้ตบุ๊กหรือว่าในสมุดของคุณ ก็เลยมาแปลกันนะครับ animal แปลว่าสัตว์ต่างๆนะครับ นี่ animal สัตว์ต่างๆ มีอะไรบ้างครับ ก็มีเป็ดนะครับ คุณครูก็เลยแต่งให้ว่า the ducks นะครับ เป็ดหลายตัว เติม s นะครับ eat fish กินปลา เห็นไหมครับ ปลาเป็นพหูพจน์ในตัวไม่จำเป็นต้องเติม es นะครับ เป็ดกินปลา they ในที่นี้ก็คือเป็ดหลายตัวนั่นแหละ eat bran นะครับ bran นะครับ เป็นคำศัพท์ใหม่นะนอกจากมันกินปลาแล้วนะครับ พวกมันยังกินรำข้าวนะครับ bran bran แปลว่ารำข้าวนะครับนะ เป็ดนี่กินรำข้าวด้วยนะ เด็กนักเรียนสมัยนี้เห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสมัยนี้มีแต่หัวอาหารให้มันกินนะครับ หรือปล่อยตามธรรมชาติให้มันไปกินกุ้งกินปลานะครับรำข้าวสมัยก่อนนะครับ กินรำข้าวกินหยวกนะครับนะ เป็ดมันกินได้ทั้งนั้นนะครับ มาดูตรงนี้อีกนะครับ sheep นะครับ sheep นะครับเป็น คำนามที่พหูพจน์ นะครับ เป็นพหูพจน์เหมือนกันไม่ต้องเติม s นะครับ นี่ก็แปลว่าแกะหลายตัวนะครับนะ ถ้าแกะตัวเดียวต้องมีอะนำหน้านะครับ นี่นะครับแกะนะแหมคุณครูไปวางสักไกลเลย เดี๋ยวขยับมาใกล้ๆหน่อยแหม นี่นะครับแกะ sheep นะครับ แกะกินหญ้านะครับ กินไม่ต้องเติม s เพราะว่า sheep เป็นพหูพจน์นะครับ โอเคนะจบนะ ส่วนมาภาพนี้นะครับก็คือ goat นะครับ G O A T goat แต่มีหลายตัวก็ต้องเติม s นะครับ and goats eat grass too และนะครับแพะหลายๆตัวนั้นก็กินหญ้าด้วยเหมือนกันนะครับ too แปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับ นี่คือคุณครูอภินันท์แต่งให้นะครับนะ โอเคนะครับ เข้าใจหลักไวยากรณ์เข้าใจคำศัพท์นะ มีคำศัพท์ใหม่ๆคำว่า blind นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็คือหลักการใช้ไวยากรณ์คุณครูเน้นนะครับนะว่า sheep เป็นพหูพจน์นะครับ ถ้าให้เป็นเอกพจน์ต้องใส่ a sheep ไม่ต้องเติม s นะครับ fish ก็เหมือนกันนะครับนะ fish เป็นพหูพจน์ไม่ต้องเติม es เป็นนั้นว่าหน้าที่ 57 ก็จบอีกแล้วไปต่อหน้า 58 เลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.